สวัสดีครับเฟนเดอร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ริมน้ำ วันนี้ผมจะมาหล่อเทียนเข้าพรรษา เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้อง เอาเทียน <laughs> ไปถวายวัด บอกจริงๆผมอยู่ป.5 ไม่เคย ผมเกิดมาไม่รู้เลยว่าป.5 เป็นป.กิจกรรม ลืมแต่งพระไทย ยังไม่ได้กลับบ้านกำ
ได้ละ เราตัวมัน
โอ้โหเราหยิบเอง ว่าเดี๋ยวผมจะ ขึ้นมา โอ้โหเปียกเลย
เปียก
โอ้เปียกเลย <laughs> เดี๋ยวจุดให้หน่อย นะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรหน่อยนะ ฝนเพิ่งตกไปทำให้มันเปียกนะครับ หนูเมื่อเรามองไปแล้ว เห็นกันไหม <laughs> เห็นไหม แต่เดี๋ยวผมจะมา ไหว้พระก่อนเลย แต่ก่อนอื่นเทียนผม เทียนอยู่ได้แม่
หยิบไปสิหยิบไปเล่มหนึ่ง
แล้ว แต่ขออนุญาตขโมยไฟ
อ่ะ
ว้าว
เฟนเดอร์อย่าทำเป็นเล่นสิลูก
ดับ โอเคยังไม่ดับครับนั่นดับแล้ว วันนี้ลมแรง โอเคเรียบร้อยแล้ว โอเคได้แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน วันนี้แสงออก วันนี้นะทีมหน้าที่ยาบยาคนขออนุญาตมาถ่ายคลิป ควรไม่ควรไม่ขอครับ ไปกันต่อเลย <laughs> บอกว่าทีมงาน The Yamada Family เรามาถ่ายคลิป ควรไม่ควรก็แล้วแต่
ไม่ถึงกันสิ
ก็บอกไม่ถึงแล้วเอาวางไว้ข้างล่างเลยจับ ว้าว เปียกซะละ โอ้ถุงเท้าผมเปียกซะละดู <laughs> ถุงเท้าผมเปียกซะแล้ว เวรกรรม มาเดี๋ยวมาหล่อเทียนต่อเลย ว้าว โอ้โห ของเขา แต่นี่คือ เวรกรรม เพราะผมถือกล้องด้วยสิจะทำไง ผมถือกล้องอยู่แล้วจะทำยังไง
เอาเลยตักเลยลูก แม่น้ำมาใส่อีกอะ ฮะ แม่น้ำใส่อีกอะ ใครเอาน้ำอะไรมาใส่เทียนดิใส่เทียน ต้องใส่เทียนก็ใส่แล้ว น้ำไม่ไหลอะไรให้เขาใส่เทียน เดี๋ยว ทีละนิดทีละนิด
แล้ว
เอาไอ้นี่เอ๊ะหนุ่ม เอาอะไรลองนะไม่ใช่เท
ไม่เขาถือนี่ถือนี่
นี่ นิดเดียวนิดเดียวหนู
เยอะเยอะ
นิดเดียวนิดเดียวนี่ใส่ยังอ่ะ
ทีละนิดลูกใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ใส่แล้วนะ อ่า
ไม่เห็นหน้าเธอหรอก จะถ่ายคลิป
โอ้ยจะถ่ายคลิป เอาเด็กๆ
อ่า
อาจารย์ลอง
ขอบคุณค่ะ
ระวังหกลูก
ช้าๆลูกช้าๆไปในแนวนี้อย่าไปที่พรม
เทใส่นิดนิดนิดลูก
อ่ะไปไปไป เดี๋ยวจะรอฉันก่อน
มันมีน้ำหยดเป็นอุปสรรค โอ๊ย แมงเม่าเข้าหู ว้าวมีก้อนตกไปด้วย <laughs> ก็เป็นของแถมให้กันแล้วกัน โอเค เรียบร้อย โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วย
ได้ทีละหน่อย
<laughs> ตลกมาก ก็เดี๋ยวระหว่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูริมน้ำกันแล้วกันเนาะ เผื่อผู้ชมบางคนมองเห็นไม่ชัดเพราะว่าฝนมันตกนะ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วย <laughs> ไปครับ บ๊ายบาย